อันนี้เป็นที่เขตวัด พ่อก็เอาหลักฐานของพ่อเนี่ยให้เขาดูว่าป่าไม้อนุญาตให้พ่อทำสำนักสงฆ์แล้วก็ดูแลอย่าให้ใครบุกรุกป่าอ่าทีนี้พอพ่อเอาหลักฐานให้เขาดูเขาก็ไม่ดูเขาไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเนี่ย แล้วแล้วเขาก็เลยกล่าวหาว่าพ่อเนี่ยฆ่าเจ้าอาวาสองค์กร ที่ตายไปอันนี้เป็นการหมิ่นประมาทพ่อ อ่าแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่ามึงอยู่ไม่ได้นะมึงอยู่ไม่ได้นะมึงตายนะเขาว่าอย่างเงี้ยกูจะมาฆ่ามึงเขาว่าอย่างเงี้ย ไม่เขาบอกไม่ต้องดูเราเขาจะมาปลูกบ้าน แล้วพ่อก็บอกว่าพ่อเนี่ยมีหลักฐานของกรมป่าไม้อะไรเรียบร้อยหมดเลย